สวัสดีครับนะวันนี้ผมมาตกปลาที่บ่อ 80 ไร่อีกแล้วนะครับ ตอนนี้ยกกระชังเรียบร้อยครับ ตก 1 วันครับกับ 1 คันครับกับทีมงานของจ่าเอสนะครับ ใช้เหยื่อตัวนี้นะครับนะใช้เหยื่อตัว ผสมพร้อมตก มะขวิดหอมครับ ถุงใหม่จะเป็น ถุงขุ่นถุงอ่อนนะครับ แต่ปริมาณเท่าเดิมเหยื่อตัวเดิมครับ ผลงานของผม 1 คันกับ 1 วันนะครับ จะอยู่ประมาณ 30 โลเอามาดูของทีมงานนะครับ ยกขึ้นมาแล้ว 1 กระชังครับ ตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณ 20 โลครับ ไปยกอีก 1 กระชังครับ มียี่สกด้วยนะครับยี่สกที่บ่อ 80 ไร่นะครับยี่สกเริ่มเข้าแล้วนะครับ มาดูครับ เดี๋ยวอีก 2 กระชังครับที่ยังไม่ยกครับ คนละ 1 คันนะครับ ย้ำคนละ 1 คันนะครับ 1 คันกับ 1 วันนะครับ นี่ครับ มาครับ นี่ครับปลาสวายก็กินนะครับ
ไอ้ยันบู
ปลาสวายใช้คัสตาร์ดกับเค้กโลผสมขนมปังตกได้เลยครับ
ดูยันบูครับ
มาดูกระชังนี้ครับ ดูกระชังนี้ครับ โอ้กระชังนี้ก็เยอะนะครับ1 คันนะครับ ย้ำ1 คันคนละ1 คันครับ กระชังนี้น่าจะอยู่ประมาณเกือบเกือบ30 โลครับยกไปรวมกันครับ ของทีมงานนะครับ ของทีมงานหมายแตกนะครับ ของจ่าเอสนะครับ ดูครับ ดูครับปล่อยเลยพี่ ปล่อยเลยครับ นี่ครับผลงานรวมครับ
ยกอันนั้นขึ้นให้มันลอยๆขึ้นไป
ผลงานรวมนะครับ ผลงานรวมทั้งหมดน่าจะอยู่ประมาณ เท่าที่ดูจากสายตาไม่ต่ำกว่า 80 โลแน่นอนครับ มีสวายด้วยครับไหนยี่สกครับ ขอดูยี่สกหน่อยครับยี่สกเข้าเลยนะครับ วันนี้กินทั้งหมด 6 ตัวครับยี่สก นี่ครับยี่สกไซส์นี้นะครับ วันนี้กินทั้งหมด 6 ตัวครับ นะท่านไหนสนใจมาได้นะครับ ที่บ่อ 80 ได้ มีเหยื่อจ่าเอสวางขายอยู่หน้าบ่อนะครับ คันละ 200 ออกได้หมดตั้งแต่ปลานิลยันปลาบึกเลยครับ ปลาบึกมีรางวัลด้วยนะครับปลาบึกมีรางวัลปลาบึกมีรางวัลตัวละ 1,000 บาท มี 5 ตัว 5 รางวัลครับ ตอนนี้ยังไม่ออกครับ ฝากนะอุดหนุนด้วยนะครับ ขอดูเหยื่อหน่อยครับพี่ขอดูเหยื่อหน่อย นี่นะครับ เหยื่อของจ่าเอสนะครับ1 ถุง 1 กิโลครึ่งนะครับ1 ถุง 1 กิโลครึ่งแต่ถุงใหม่จะเป็นถุงอ่อนถุงขุ่นนะครับ แต่ปริมาณเท่าเดิม ปริมาณเท่าเดิมนะครับ ปริมาณเท่าเดิม เหยื่อตัวเดิมครับ1 ถุง 1 กิโลครึ่งนะครับ คุ้มนะครับ บอกเลยคุ้มมาก ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับการอุดหนุนนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ